ได้ยินว่าผู้ชายฝรั่งไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้าใช่ไหมคะ สิ่งที่ทำให้เขาชอบนะคะ ก็คือการรักและเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เพียงเรารักและเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปพยายามว่าเขาชอบแบบไหนเขาชอบแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้านะคะ ถ้าเราชอบแต่งหน้าเราก็แต่งหน้า ถ้าเราไม่ชอบเราก็ทำตามสิ่งที่เราชอบและมั่นใจในตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ แล้วจะทำให้เขาชอบเรา เพราะเราเห็นคุณค่า เห็นความดีงามในตัวเองและรักตัวเองค่ะ ดังนั้นจงรักและเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เพราะว่าการที่เรารักและเห็นคุณค่าในตัวเองและเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่เราชอบและเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เมื่อนั้นเราจะดึงดูดความรัก และจะมีใครๆมาชอบเรามากมาย เพราะว่าเราเป็นตัวเองและชอบตัวเองในเวอร์ชั่นของตัวเองค่ะ